ผู้ว่าราชการจังหวัดทศพลชวนคนเชียงใหม่ออกกำลังกายสวนรถไฟเมือง Low Carbon and Slow Life พร้อมขอบคุณที่ให้กำลังใจ ทีมเชียงใหม่ เช้าวันที่ 5 ตุลาคม 2568 นายทศพล เผื่อนอุดม ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เดินทางมาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะ สถานีรถไฟเชียงใหม่ได้เจอกับชาวเชียงใหม่ที่มาวิ่ง มาปั่นจักรยานและมาเดินเล่นกันอย่างคึกคักครับ ผอ.ผู้ว่าเชียงใหม่เผยว่าดีใจได้พูดคุยกับทุกคนโดยเฉพาะพี่ผู้หญิงวัย 85 ปีที่ยังแข็งแรงและมาออกกำลังกายเป็นประจำ ท่านบอกผมว่า ดีใจที่เห็นผู้ว่าราชการจังหวัดลงพื้นที่มาพบปะประชาชนด้วยตัวเอง คำพูดสั้นๆ แบบนี้ให้กำลังใจผมและทีมเชียงใหม่มาก ระหว่างทางผู้ว่าทศพลได้ร่วมกิจกรรมกับสโมสรโรตารี่ในเชียงใหม่ และมีโอกาสพูดคุยกับท่านนายก อบจ. เชียงใหม่นายพิชัย เลิศพงษ์อดิศรเกี่ยวกับแนวคิดในการพัฒนาสวนรถไฟ ซึ่งเดิมเคยเป็นพื้นที่รกร้างและมีขยะสะสมจำนวนมาก แต่ปัจจุบันได้รับการปรับปรุงให้เป็นสวนสาธารณะที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองเชียงใหม่ ภายในสวนมีเส้นทางเดินวิ่งที่ใช้วัสดุกากยางรถยนต์รีไซเคิลมาปูพื้น เพื่อลดของเสียและสนับสนุนนโยบาย Low Carbon ของจังหวัดเชียงใหม่ ผมอยากเชิญชวนพี่น้องนักวิ่งและผู้รักสุขภาพ มาร่วมออกกำลังกายสูดอากาศบริสุทธิ์และอุดหนุนร้านค้าในบริเวณสวนด้วยกัน เชียงใหม่ของเรากำลังเดินหน้าเป็นเมืองแห่งสุขภาพดีเมืองแห่ง Low Carbon and Slow Life อย่างแท้จริงครับ จุด